มุติเหรอแกล้งๆถ้าเขารักกัน ก็ดีครับ ก็แบบ ใครรักกันพี่ก็ดีใจด้วย
แล้วถ้าโอบรักกับปางเราดีใจไหมคะ
ดีใจ ก็ขอให้เป็นความรักที่ดีครับผม แบบเห็นพี่ชายมีความสุขพี่ก็มีความสุข เคยเจอบ้างครับผมตามงานอะไรอย่างเงี้ย พี่เขาน่ารัก พี่เขาน่ารักดีครับ
พี่เรามะ
อะไรนะ เป็นคนนิสัยดีครับ
แต่ถือว่าเชียร์เนาะ
เชียร์ไหม เขารักใครหนูก็รักคนนั้นพี่
ชอบเชื่อได้ 100%สมมุติเหรอสมมุติเหรอถ้าเขา
ชอบชอบ แกล้งๆนะแกล้งๆ
ลองแกล้งแกล้ง
ไม่แต่ชอบนะที่พูดแบบว่าก็เคยเจอตามงานเหมือนออกตัวก่อนเลยว่าเคยเจอตามงานเพื่อความปลอดภัย
ครับ
<laughs> อันนี้ชอบชอบชอบ
ว่าน่ารักจริงเพื่อจะได้ยืนยันว่าเจอแล้วนะจ๊ะน่ารักจริงๆ
เจอแล้ว ไม่รู้ไม่ได้ยังไม่ได้เจอเป็นการส่วนตัวแต่เจอกันตามงานก่อนแปลว่าอาจจะยังไม่มีอะไรอย่ามาถามเยอะให้ไปถามฝั่งนู้นเอาเอง
นะแต่ว่าเชื่อได้ 100% นะ
เชื่อได้ 100% นะคะ
นะแกล้งๆดูแกล้งๆดูอ้าวไปอีกหนึ่งเรื่องราวอัปเดตกันหน่อยนะฮะถ้าพูดถึงปีนี้เนี่ยวงการเพลงนะฮะจริงๆตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาท้ายปีที่แล้วด้วยนะต้องบอกว่ามีเพลงจากหนึ่งเพลงเพลงจากวงหนึ่งวงที่ทำให้แบบโอ้โหเปลี่ยนหน้าวงการดนตรีในบ้านเราเหมือนกัน
ค่ะ วัยรุ่นฟันน้ำนม
โอ้โหสุดยอดมาก Paper Plane
ทรงยังแบดนี่ทุกคนต้อง
ฮิตข้ามปีจริงๆ
รู้จักพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายก็ร้องได้หมดแล้วนะไม่ใช่แค่วัยรุ่นฟันน้ำนมอย่างเดียวนะคะและแน่นอนกระแสเขาดีขนาดนี้เนี่ยก็เพลงก็ฮอตฮิตไปทั่วบ้านทั่วเมืองพรีเซนเตอร์ก็เข้ารัวๆเลยเขาบอกว่ามีกว่า20ตัวเลยนะคะพี่เต๋อ
ครับผม ครับผมสำหรับ Paper Plane นะฮะ
จนทั้งสองหนุ่มเนี่ยก็คือทั้งไฮแล้วก็เซนเนี่ยคือซื้อบ้านใหม่ได้สบายๆเลยที่ผ่านมาทั้งคู่ก็บอกนะคะว่าชีวิตเหมือนพลิกผันเลยนะกับเพลงเพลงเดียวนี่แหละ
เพราะว่าเพลงมันฮอตเนี่ยนะฮะคราวนี้พอเวลาเพลงฮอตปุ๊บแน่นอนงานก็ต้องเข้ามานะงานโชว์ตัวเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับคอนเสิร์ตที่ร้านอาหารทุกผับเนี่ยต้องบอกแย่งคิวกันนะฮะเขาบอกถึงขั้นมีปัดราคากันแบบนี้เลยนะครับเพื่อที่ได้ให้
อยู่แล้ว โอ้โหเหรอ
Paper Plane เนี่ยขึ้นไปโชว์ในการที่จะดึงลูกค้าเข้ามาไง
อ๋อ แต่ว่าแทนที่หนุ่มฮายแล้วก็หนุ่มเซนเนี่ยเขาจะวิ่งเข้าชนงานเพื่อกอบโกยรายได้ในช่วงนี้แต่ว่าไม่ใช่นะคะเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเขาบอกว่าชัดเจนเลยนะขอรับงานในปริมาณที่ตัวเองไหวเพราะว่าไม่อยากโหมรับงานหนักแล้วเสียงพังร่างพังมันจะไม่คุ้มกันแล้วสุดท้ายกลายเป็นว่าเงินที่หามาได้เนี่ยไปหมดไปกับการรักษาตัวเองอันนี้ก็ไม่เอาเหมือนกัน
ครับ โอ้ใช่และเห็นแว่วๆมาด้วย Paper Plane บอกว่าคือปีนี้เนี่ยว่ารับงานในจังหวะที่พอเหมาะพอดีกับเรื่องของสุขภาพและงานให้มันไปด้วยกันได้แล้วเขาบอกว่าปีหน้าก็มีแผนที่จะแบบรับงานให้น้อยลงด้วยอาจจะเป็นการผลิตงานใหม่ๆก็เป็นได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าฟังอัปเดตจากหนุ่มๆ
ค่ะ ลดลงหน่อย
Paper Plane กันครับ
ทำไม่ดีไม่ทำดีกว่า เน้นคุณภาพดีกว่าครับ โอเคเรารับ 30 งาน ทุกคนจะได้รับเสียงแหบๆของผมไป เรามองตรงนั้นมากกว่า เราอยากให้เขาจ่ายเงินแล้วก็คุ้มกับพวกเราด้วย ใช่เราอยากให้เราเต็มที่ได้ทุกงาน ไม่งั้นกลายเป็นว่าเราถ่ายงานกลางวันเล่นตอนคืนแบบไปด้วยแบบความไม่พร้อมอะไรเงี้ยผมว่าจริงๆเราคิดถึงทุกคนแหละ สำหรับผม การเป็นนักร้องนักดนตรีเนี่ย นักร้องนี่มาอันดับหนึ่งเลยคือเครื่องดนตรีของนักร้องคือเสียง ซึ่งมันสอดคล้องโดยตรงกับเรื่องสุขภาพ ถ้าเกิดเรายังรับงานแบบหนักหน่วงไม่ได้นอนเนี่ยแน่นอนว่าเสียงไปแน่ๆรักษากลับคืนมายากกีตาร์เบสเรายังเปลี่ยนได้ แต่เสียงร้องนี่คือไปตลอดกาลก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งด้วยครับในการรับงาน ช่วงปี 67 คิดว่าจะเซตระบบนู่นนั่นนี่ใหม่เนาะให้เหมือนกับว่าจำนวนงานพอเหมาะพอควร แต่ว่าได้คุณภาพมากขึ้น festival อะไรอย่างเงี้ยยังเล่นอยู่ งานร้านอาจจะลดลงนิดนึง รับงานลูกค้าเข้ามาให้ได้คิวครับ จริงๆ คือ ต้องบอกก่อนว่าสินค้าที่เรารับเนี่ย ในช่วงปีนี้ไม่ค่อยมีเวลาถ่าย เราก็เลยเหมือนกับพยายามลดงานเล่นในปีหน้าที่ยังไม่ได้ confirm มา เพื่อเหมือนเอาเวลาไปให้ลูกค้าด้วยอะไรเงี้ยครับ แล้วก็หันกลับมาทำเบื้องหลังเหมือนเดิมด้วย เพราะว่าเรารู้สึกว่างานเบื้องหลังของเราเริ่มหายหายไป ไม่เชิงหายหายไปเหมือนแบบ เรา freeze มันไว้เรา pause มันไว้ครับ ใช่ก็กลับมาทำ
ก็คือเซตให้เป็นระบบมากขึ้น
ใช
แต่ว่าก็ยังได้เจอกันอยู่แหละ
่ ครับผมนะฮะก็แฟนๆก็ไม่ต้องกลัวว่าจะคิดถึงนานนะฮะ
นะคะ ใช่นะคะ แต่ว่าวงนี้เนี่ยเราก็เพิ่งเจอพวกเขาไปในงาน Nine Entertain Birthday Festival ที่ผ่านมาเองคือจะแอบเมาส์หน่อยเพราะว่าหลังเวทีอะก่อนที่เขาจะขึ้นอะเขาซ้อมกันหนักมากนะ
ใช่แล้ว ครับ อา โอ้โฮ เราเองที่อยู่ด้านหลังเวทีที่ต้องดูศิลปินที่เข้ามาเยอะมากแล้วเนี่ยเขายังซ้อมจนถึงแบบวินาทีสุดท้ายก่อนที่จะขึ้นเวที
ใช่ ก่อนขึ้น คือสุดยอดจริง ๆ นะคะ ที่พูดถึงก็คือวง
ครับ
4MIX นั่นเอง แล้วก็คือไปตีตลาด โอ้โห จะบอกว่าลาตินอเมริกา แฟนคลับเขาเยอะมากพี่เต๋อ
โอ้โฮไปทีนี่แฟนเป็นหมื่นๆคนนะครับผม
เยอะแบบ คือสนามบินหรือสถานที่จัดงานแทบแตกแล้วเสียงทุกคนแบบกรี๊ดให้กับวงนี้ อันนี้คือเป็น Soft Power ของไทยจริง ๆนะคะ
พูดได้เลยอันนี้ยืนยันว่าอันนี้ชัดเจนเป็น Soft Power แน่นอนนะครับสำหรับ
พูดได้เลย สุดยอด
4MIX ที่มีสมาชิกอย่างน้องนินจาแมกกาโฟกซองแล้วก็จอร์จเนี่ยนะครับผมและอย่างที่บอกว่าไปที่ตลาดลาตินอเมริกาแล้วก็ไปเจอแฟนเพลงเยอะ
เยอะมากสุดยอดเลยนี่
มากๆเลยนะฮะและที่สำคัญเขาบอกว่าถามว่าในอนาคตเนี่ยพอมาตีตลาดอินเตอร์หรือว่าตลาดที่แบบมีคนรู้จักทั่วโลกแล้วจำเป็นไหมที่จะต้องทำเพลงที่เป็นสากลหรือว่าเป็นภาษาอังกฤษน้องๆ
อืม อา
4MIX บอกว่าก็จริงๆแล้วก็มันก็ไม่จำเป็นก็ได้นะเพราะว่าน้องๆฝั่งลาตินอเมริกาหรือว่าฝั่งแฟนคลับเองนี่ที่บอกว่ามากันเป็นหมื่นคนเวลาที่เขาร้องเพลงของ
อืม
4MIX เนี่ยคือร้องเป็นภาษาไทยนะฮะแล้วก็เสียงดังฟังชัดด้วย
อืม ใช่ ดังนั้นก็ไม่จำเป็นนะคะ
อา
แต่ว่าถ้าถามว่าแบกความกดดันไว้ไหมของวงการ T-Pop เนี่ยพวกเขาก็บอกว่าก็รู้สึกกดดันแล้วก็ตื่นเต้นนะ อยากให้มีโชว์ดีๆอยู่เสมอเลยนะคะ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยก็รู้สึกว่าการเป็นเพลงไทยเองก็เหมือนเป็นการสนับสนุนวัฒนธรรมไทยไปอีกทางหนึ่งด้วย
ครับ อาใช
และพวก่เขาอะที่เห็นซ้อมเต้นกันหนักมาก แล้วก็โชว์หนักมากอะกลายเป็นว่า
ครับ
20 ต้นๆ ก็เลยมีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อแล้วนะ
โอ้โฮก็น้องเขาแบบก็อย่างที่บอกอะเราอยู่กันหลังเวทีเรายังเห็นแล้วก็บอกได้เลยว่าทุกๆก่อนโชว์
เขาโอ้โฮสุดยอด จริง อืม
ทุกๆโชว์ของน้องเนี่ยจนกระทั่งวินาทีสุดท้ายก็ยังซ้อมกันอยู่
ถูกต้องนะคะก็เลยผลงานออกมาดีขนาดนี้ลองไปฟังเสียงของน้องๆ
สุดยอดจริง
4MIX กันหน่อยดีกว่าค่ะ
เหมือนเริ่มเห็นศิลปิน T-Pop เริ่มออกไปมากขึ้นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าดีใจเพราะว่าเหมือนวงการนี้เริ่มเติบโตขึ้นเรื่อยๆแล้วอะไรครับแต่ว่าหนึ่งในนั้นก็ยังมีเราอยู่ด้วยที่เป็นหนึ่งในวงที่ได้ออกไปอะไรเงี้ยก็ดีใจครับแล้วก็หวังว่าเราจะได้ออกไปเรื่อยๆ
พวกเราก็เหมือนตั้งความหวังกันไว้ตั้งแต่แรกแล้วครับว่าเราอยากไประดับโลกให้ได้ใช่ครับก็หวังว่าวันหนึ่งเราจะตอนนี้มันเหมือนเป็นแค่บันไดขั้นแรกๆที่แบบค่อยๆก้าวไปทีละ step ก็หวังว่าจะได้ไปถึงจุดนั้นครับ
ตั้งใจจริง ๆ คือแบบอยากสนับสนุนหรือแบบเป็น Soft Power อย่างที่บอกจริงๆคือแบบว่าเหมือนเราที่ไปเม็กซิโกอ่ะคือตอนแรกเราก็คิดว่าเฮ้ยเราต้องร้องเพลงภาษาอังกฤษไหมหรือว่าอะไรเพื่อให้แฟนคลับร้องได้ แต่ว่า เราไปแล้วเรารู้จริงๆเลยว่าถ้าคนที่เขารักแล้วก็ support จริงๆอ่ะไม่ว่าจะเป็นภาษาอะไรอ่ะภาษาไทยอ่ะคือเขาร้องชัดมากชัดมากจริง ๆ แล้วหลังจากนั้นมันยังทำให้แบบได้เผยแพร่ความเป็นไทยไปอีกเพราะแบบเราเดินผ่านเขาก็แบบว่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอะไรอย่างเงี้ยก็คือถือเป็นการช่วยวัฒนธรรมไปอีกด้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ4MIX แบบเปลี่ยนโชว์ทุกงานเลยทำเพลงใหม่ทำท่าเต้นใหม่อะไรเงี้ยอันนั้นก็เป็นปัญหาหนึ่งเหมือนกัน คือภาพที่ออกไปมันสวยแล้วมันแปลกใหม่ใช่ไหมแต่สมองเราอ่ะต้องจำมากบางงานใช่บางงานที่ต้องไปโชว์แล้วแบบเข้าแบบ standby นะคะไปทำเงี้ยเฮ้ยโซนไหนโซนไหนเวอร์ชันไหนอะไรเงี้ยคือแบบจำไม่ได้อะไรเงี้ยครับไม่เน้นเจ็บตัวแต่เน้นเป้าแตกมากกว่าครับ ใช่กางเกงทุกคนคือแบบว่าแตกมาแล้วทุกคนครับ
ผมมีปัญหาปวดหลังครับ
วัยเรา
ใช่ผมเริ่มแบบ
เพิ่ง21ใกล้จะ21เองเนี่ย
ปวดครับช่วงนี้
ก็ต้องหมั่นดูแลครับผมบางทีก็กินยาคลายกล้ามเนื้อ หลังจากโชว์อะไรอย่างเงี้ยครับ
เข้าใจเลย
เป็นกำลังใจให้น้องและพี่เข้าใจนะ
ใช่เพราะพี่ก็ปวดหลังเหมือนกันแต่ว่าพี่ไม่ได้เต้นเยอะนะพี่นอนเยอะไปหน่อย
พี่ยืนเฉยๆก็ปวดแล้ว
จริงมันเป็นไปตามวัยแหละค่ะ
นะฮะวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วครับเดี๋ยวเราลากันไปด้วยเพลงดีๆความหมายของเวลาพี่ลุลา featuring พี่ตูนบอดี้สแลมครับ
คืนนี้เจอกันกับ Nine Entertain Night Live สองทุ่มครึ่งนะคะเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แม้ไม่รู้เวลาจะเหลือเท่าไร แค่เธอจับมือฉันเอาไว้ เก็บรอยยิ้มที่เราต่างสร้างด้วยใจ ในวันนี้ฉันพร้อมจะทำทุกอย่าง ก่อนเวลานั้นพรากเธอไป ทุกนาทีที่เรามีกันคือความหมาย ความหมายของเวลา ฉันจะเก็บเรื่องราวจนวันสุดท้าย ทุกนาทีที่ต้องจากกันคือความหมายความหมาย